นะสั่งกระเป๋ามาจากเวียดนามนะคะ เรามาดูว่าคุณภาพจะเป็นยังไงนะคะ ในราคาแค่ร้อยกว่าบาทเองค่ะทุกคนอย่างใบนี้นะ ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนั้นให้ดูงานสวยมาก คือแบบ สวยเกินราคามากเลยค่ะ ดูหรูดูแพง ในราคาเนี้ยร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณภาพคือดีเลยอะทุกคน คือแบบมันคุ้มเกินราคาอะไหล่เขาก็จะเป็นสีทองนะ เปิดปิดกระเป๋าก็ง่าย เนี่ยค่ะ ช่องด้านในเขาจะมีช่องมาให้สามช่องนะ ช่องตรงกลางก็ใส่บัตรใส่ ตังเหรียญได้ ใส่ตังก็ได้นะคะ ใส่โทรศัพท์ ใส่กระเป๋าตังใบเล็ก ใส่กล่อง แป้งตากันแดดได้อีก เพื่อนๆจะใส่เป็นตลับแป้งหรือพวกลิปสติกเนี่ยก็ยังได้อยู่นะคะ ก็ยังจุได้เยอะเลย เนี่ยปิดก็ง่าย สวยหรูหรามาก ตัวสายของเขานะคะ ก็จะเป็นสีโรสโกลนะ กระเป๋ามีน้ำหนักเบานะทุกคน แต่ว่าอะไหล่ตรงสายเนี่ยก็คือดูแข็งแรงนะคะ จะไม่ดูก้องแก๊งเลยนะ คือสะพายเข้าไปแล้วแบบ คือสวยอะทุกคน คือมันดูสวยดูหรูดูแพงดูไม่เหมือนราคาร้อยเก้าสิบเก้าบาทอะอะ จะสะพายแบบไหนก็ได้ สะพายได้หลายแบบเลยค่ะ แล้วก็แมทได้เข้ากับทุกชุดเลยนะคะ ใบที่สองใบนี้นะก็ชอบ ดูทุกคนรูปทรงมันจะมันเหมือนกันนะคะ แต่ว่าการ ลวดลายนี่ก็คือจะต่างกันเนาะ ตัวนี้ก็สวยเหมือนกัน การตัดเย็บได้ดีมากๆ ลายก็สวยนะทุกคน อะไหล่เขาก็จะเป็นสีแบบไม่ไม่ทองมากนะ ช่องด้านในก็กว้างขวางนะคะ คุณภาพคือดีมาก ในราคาร้อยกว่าบาทเองอะทุกคน ก็ได้มาอีกรุ่นหนึ่งนะคะ รุ่นนี้ก็ สวยเหมือนกัน คือนัทเป็นคนที่ใช้กระเป๋าราคาไม่แพงนะคะ แต่ว่าชอบรูปทรงที่มันดูแบบ ดูมีอะไรอะไรอะเนาะ ช่องข้างในก็จะเหมือนกันนะคะ กระเป๋านะมีน้ำหนักเบามากทุกคนทั้งสามรุ่นเลย คือแบบสวยอะไรก็ดูดี จะสะพายแบบไหนก็ได้หมดเลย ดูสิทุกคน อู้ คือแบบคุ้มมาก คือคุณภาพดีเกินราคามาก ถ้าเพื่อนๆสนใจก็กดที่ตะกร้าตรงนี้ตรงนี้ได้เลยนะคะ